รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ดูสิดูเธอทำถึงยามใจซ่อนท้ายบักบิ๊กไบไปกับเขากอดแอลอิงติงใจสลายอายสุดจนเบิดคิงมาชิมกันง่ายจริงผู้หญิงใจง่าย ขวัญใจไปก็วันนี้เธอไปกับเขาไอ้ตรงนั่งโสดเราหน่อยเหงาอยู่เสาเทียงนา บักหนาคือแม่ขับรถบิ๊กไบค์คันใหญ่มาไอ้ขับเค อานำเจ้ากลับมาบ่ทัน ขวัญใจไปก็วันนี้เธอหักอกกันจำไว้สุดใจนั้นอย่าฝันอย่าหวนคืนมา
เฮ็ดงานอยู่นี่มา14 ปีแล้ว เงินเดือน 3,500 ตอนนี้ ก็ 3,500บ่เคยเพิ่มให้กูจักบาท ปานนั้นอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่โต ขี้งกขนาดไอ้คุณนายอย่างนี้ ศูนย์
นี่มันอยู่ใส่ปะ มันไปหาเห็ดอีเวียกอยู่ทางไหน คือนานมากแท้โอ้ยคนใส่กระดาษ นางนี้ นางนี้ มีเมีย
ค่ะค่ะค่ะคุณนายค่ะ
ตอนไหนจะเสร็จเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะมาแล้วค่ะคุณนายค่ะ
ฉันยิ่งรีบไปเก็บค่าตลาดอยู่
มาแล้วค่ะ
นางนี้เมีย
มาแล้วค่ะคุณนายค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ๊ย
โอ้ ยตอนไหนจะเสร็จเนี่ยฉันยิ่งรีบไปเก็บค่าตลาดอยู่
เสร็จแล้วค่ะคุณนายค่ะเสร็จแล้วไปค่ะไป
โอ้ สุดคนใส่หรือบอนี่ ทำไมรู้กว่าชุดเจ้าของบ้านอีกเลย
โอ้ยคุณนายขาชุดนี้หนูก็ซื้อตัวละ199 บาทอยู่ตลาดนัดหลังคฤหาสน์เรานี่แหละค่ะคุณนายขา
โอ้วันหลังฉันไปซื้อหน่อยนะ
โอเคค่ะอุ้ย
อะไร
ป๊าดปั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 ดคุณนายขา
อะไรของเธอ
ป๊าดสุดคุณนายคือเลิศแท้ค่ะ
โอ้ยไม่มาเหรอเนาะ
ป๊าดปั่นแม่เสือดาววะนี่แม่
โอ้ยไม่ใช่แม่เสียดาว
มันคือหยัง
เสียอิ่มหมา
โอ้ยเนาะคุณนายก็ได้เนาะไปค่ะไป
ไปเร็วๆเร็วๆฉันยิ่งรีบข้ามตลาดอยู่เก็บค่าตลาดไปเออโอ้ยเอากระเป๋าก่อนเอากระเป๋าหลุยฉันก่อนไปเร็วๆ
รีบไปเก็บ อุ้ยเดี๋ยวคุณนายเดี๋ยว
อะไรของเธออีก
หนูลืม
ลืมอะไร
หนู นี่หนูปูหนีอีปิ
เออ
หนูลืมไปว่าหนูซักผ้าไว้หลังบ้านหนูเพิ่งคือสวดคุณนายหนูท่านตากอยู่เดี๋ยวหนูไปตากผ้าข้าวนึงค่ะคุณนาย
เออรีบไปรีบไปเออรีบไปของเธอโอ้ยแทนที่จะทำเวียกทำอะไรให้มันเสร็จ
เดี๋ยวหนูมาแป๊บนึงค่ะ
คนใช้ก็ได้นี่ โอ้ย อยากนอนเลย
คุณนายค คุณนายคะเสร็จแล้วค่ะมาแล้วค่ะคุณนายคะมาแล้วค่ะมาแล้ว
เออ
เสร็จแล้วค่ะไปค่ะ
ไปได้พร้อมเนี่ยฉันนัดไว้หลายที่วันนี้นั่น
โอ้
ทั้งค่าตึกค่าตลาดอีก
ค่ะค่ะไป
เออไปไปเร็ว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 
โอ้เดี๋ยวคุณนาย
อีก อย่างอีก
หนูเพิ่งคือสวดอีกอันนึง
อะไรอีก
หนูลืม
ลืมยังลืมยัง
ปิดไฟไต่ตึกแหมปิดไฟไต่ตึกสันที่70ของคฤหาสน์เฮ้า
โอ้ โอ้ย
เดี๋ยวถ่าหนูเข้านึงค่ะหนูไปปิดไฟข้าวนึง
ไป รีบรีบไปโอ้ยมีแต่เรียกมีแต่อะไรเฮ้ยนางคนใช้ก็ได้ ทำไมไม่ทำให้มันเสร็จให้มันแล้วเถื่อเดียวเฮ้ยโมโหจังเลยนี่ยังนัดไปเดินเซ็นท่านเซ็นอะไรอีกโอ้ยคือนานแล้วเท นางมี
คุณนายค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะรอบนี้อีหลีค่ะคุณนายค่ะหนูเอ็ดเบียกเอ็ดงานเร็วเบิดละคุณนายค่ะป้าค่ะคุณนายค่ะไปเก็บค่าตลาดค่ะ อุ้ย คุณนายค่ะคุณนายคือใส่สุดนอน
แกดูเวลาด้วยนางมี่ ฉันรอแกตั้งแต่บ่าย 2จนถึง4 ทุ่มแล้วนี่จะให้ฉันไปเก็บกับผีหลอกตัวไหนอีก
เดี๋ยวตีค่ะคุณนาย
ใช่
อุ้ยอุ้ยข้าสั่นไปอาบน้ำนอนก็เด้อ
เออไป เฮ้ยจะเป็นฉันมีคนใช้ดี จะเป็นฉันมีคนใช้ตรงเวลารอตั้งแต่บ่าย 2จนถึง4 ทุ่มไม่ยังไม่ได้ไปอีกเฮ้ยเนาะอารมณ์เสียนอนดีกว่า
มึง ผู้ชายคนที่กูอยากได้อ่ะมันเช็คอินที่นี่
เหรอ
เออ
มันอยู่โต๊ะไหนวะมึง
กูไม่รู้ว่ามันเช็คอินแถวนี้มึง เฮ้ยมึง มึงดูสิเมื่อวานมันชวนกูไปเตะบอล กูว่ากูจะไปอยู่ซวยน้อยอยู่ไหนวะ
มันอยู่โต๊ะไหนวะ
เออวันนี้แต่งตัวแมนมากเลยนะมึง มึงว่าไหมเอฟวันนี้เราแต่งตัวแนวนี้มึงคิดว่าเราจะได้เกย์น้อยไปกินไหมว่าวันนี้
กูว่ามีโอกาสนะ
หืม
ว่ามีโอกาสได้อะ
มึงไม่มีโอกาสเลยนะ
เหรอ
กูว่ามึงสาวไปเพื่อน
เอองั้นแชทแล้วก็ลองเคลียร์มา เดี๋ยวกูไปรับให้
โอ้ยเหี้ยไม่ได้จะมากินงูกันไม่ได้นะคะ <coughs> เออเอฟ
เออว่าไงเพื่อน
กูว่านะ กูอยากได้12 โปร
เฮ้ยมันเพิ่งออกมาใหม่เองนะเฮ้ย
เออนะกูจ่ายได้มึง
เฮ้ยแต่มันแพงเว้ย
นิดเดียวเองมึงนิดเดียวเองโปรนี้เพิ่งมาใหม่เมื่อวานเว้ย
เฮ้ยแต่มึงไปทำอะไรมามึงมีเงินผิดปกติมึงอะ
โอ้ยระดับกูแล้วมึง
เออ
นอนจิ้มจิ้มจิ้มโทรศัพท์ทั้งวันกูก็ได้อยู่แล้ว มึงเนี่ย
ทำอะไรมาวะ
มึงอย่าขี้สงสัยมึงอย่าขี้สงสัยเล่นเกมอะไรของกูไปทั่วไปแหละกูก็ได้ตังค์ละ
มึงบอกกูได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้มึงอยากรู้ไปดูใต้คลิปก็พอไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวชนแก้วก่อน
มึงเอาจริงเหรอ
กูเอาจริงเดี๋ยวกูสั่งมาเลย5 นาทีถึงนะเว้ย
เฮ้ยมันแพงเว้ยเพิ่งออกมาเองมึงไม่รอก่อน
เดี๋ยวกูสั่งแล้วเดี๋ยวจะว่ากูโม้
เนี่ยกูดูอยู่เนี่ยแม่งโคตรแพงเลย
โอเค รอแป๊บ
แต่มันแพงนะเว้ย
เอ้ยกูอมไปแล้ว เรียบร้อยเพื่อน
เอ้า มึงสั่งอะไรมาเนี่ย
เอ้ากูก็สั่ง12 โปรมึงแดกไอ้อีดอก
12 โปรเหรอ
เอ้า EF ก็นี่ไง12 โปรของกูวันนี้โปรโมชั่นทางร้านเขาทำโปรดีมากกูเลยสั่ง12
เอาเหรอ
โปรให้มึงกินค่ะ
อ้าว
เบียร์12 โปรค่ะมึงเข้าใจว่า
อีนี่ กูเข้าใจว่าเออมึงจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยอีโง่มึงนั่งอยู่ร้านอะไร
ร้านเหล้า
เออกูต้องสั่งเหล้ามาสิดอก
กูเข้าใจว่าเออมึงจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ไม่ใช่เหรอ
อีดอกมึงนี่ว่าแล้วทำไมไม่ได้ผู้ชายกับเขา
เออ
มึงโง่อย่างนี้นี่เองดักดานมาก แหมนี่12 โปรตอนนี้มันมีโปรโมชั่นในร้านเนี่ย เออ มึง เตะสาวมึงโอ้ย ผู้ชายจะไม่เห็นหรือยังเนี่ย กูว่า เป็นอย่างนี้นะมึงดีแล้ว ตัวกูเกรงมากเอาแบบนี้นะมึงชนแก้วครับเพื่อน
เอ้ยมึงดูโต๊ะนั้นดิ
เฮ้ยอามนี่ก็8 โมงแล้วตอนไหนไอ้มี่กับไอ้เอมอนมันจะมาวะ
เออทำไมพวกมันสายกันจังเลยวะ
เออ นี่กว่าจะมาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์แม่งยิ่งเร่งอยู่ตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวก็ส่งรายงานไม่ทัน
อะไรวะเนี่ย ฉันก็นั่งรอ
เฮ้ย สวัสดีฟอร์ด
อ้าว
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
แต่งชุดอะไรมาเนี่ย
เอาก็ชุดนักศึกษาไง
ชุดนักศึกษา
ใช่
ทำไมใส่สั้นแบบนี้
เออ
เอาปกติฉันก็ใส่แบบนี้นะฉันก็แต่งแบบนี้ตลอดมาเรียนทุกวัน
ปกติแล้วเหรอ
ใช่ปกติฉันก็ใส่มาเรียนตลอดแบบนี้นั่น
เฮ้ยแต่มันสั้นไปนะเว้ยเดี๋ยวนี้อาจารย์สุพรยิ่งเคี้ยวๆอยู่นะเว้ย
มันสั้นไป เออ
โอ้ย
เออ
ยังสั้นอีกเหรอ
เนี่ย 8 โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปส่งรายงานอาจารย์ถ้าอาจารย์เห็นนะเว้ยโดนหักแหม
เออยังสั้นอีก แก
เอารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนอยู่หอคราวเดียว
ไว
เออ
ให้ไวเลย แหม
เห็นไหมแล้วรีบใส่สั้นขนาดนี้แล้วเสียเวลาเราด้วย
เออเพราะมัน ยิ่งคนยิ่งรีบๆอยู่
มาแล้วค่ะมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วนะคะ
โอ้โห
โอ้นี่เปลี่ยนแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่ เออ
เปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
แมน
เฮ้ยอามกูว่ายังมันยังสั้นไปว่ะ
เออทำไมมันยังสั้นอยู่เนี่ย
เอา ยังสั้นอีกอยู่บ่ยังสั้นอีกอยู่แล้วนี่โอ้ยถ้ามันยาวกว่านี้นะฉันก็จะเดินลำบากอีก
เออ มันยังสั้นอ้ยู
โอ ยมันยังสั้นอ่ยู่ว่ะ
เออ
โอ้ยถ้าใส่ยาวกว่านี้เดี๋ยวฉันจะไปเอาผ้าถุงกับแม่ฉันอยู่บ้านมาใส่
โอ้ย
ห่วยเดี๋ยวก่อนจะไปหน้ามาหลัง นางนี่ทำไมไม่มาจะมาตอนไหน
เออแล้วนี่ไอ้มี่ไปไหนวะยังไม่มา
แม่บ้านไหนมันจะมา
เออเดี๋ยวกูลองโทรตามก่อน
โทรถามมึงดู
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธออย่าเฝ้าโทรอย่าเฝ้าโทร
อุ้ยมี่
เราขอโทษให้ซุมโทรท่าโดนเติบมี่เราค่ะแต่ไปปริ้นรายงานให้ซุมเธออยู่นี่
โอ้ยมี่จริงๆแล้วมี่ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได
เออใช่
้
ไม่ต้องลำบากตัวเองขนาดนี้ก็ได้
เออจริงๆมี่น่ะส่งเมลมาให้เขาแล้วเขาจะไปปริ้นเองก็ได้นะ
เออ
ค่ะ
เออไม่ต้องลำบากดูดิแต่งตัวอุ้ย ทำไมใส่ยาวขนาดเนี้ย
เออ
แต่เราก็ว่ามันสั้นนะเธอ
กูว่าเดินลุ่มล่ามไปเนี่ย
เออใช่
มี่ต้องไปเปลี่ยนนะ
มันเรียบร้อยเกินไป
เอาเหรอ
เออ
เดี๋ยว กระโปรงมี่ กระโปรงฉัน
เป็นอย่างกระโปรงสั้นเป็นอย่าง
ยาว ยาวไป
เออ
เงา
ยาวไป
เออ
ฉันเด
กูว่าสั้นไป
เออ
ยังสั้นอีกเลยนี่
สั้น
เออ
มันจะเป็นแบบนี้ สั้น
ไม่สั้น
ก็ดีแล้วหมุนตัวดิ
โอเคมันโอเคเห็นไหมเนี่ย
โอเคแล้วเลยนี่
เออ
ฉันเดประเทศนี่
ยาว
ยาว
กลับไปเปลี่ยน
เนาะกู ส่งไม่หรอกไปส่งงานเลยฉันไม่ไปแล้ว
ไปเปลี่ยน ไม่ไปเปลี่ยนก่อนไป
บอเปลี่ยนสองมาตรฐานอันนี้ยังว่าสั้นยังว่ายาวเบอร์ของฉันฉันเรียบร้อยแล้ว
ก็มันสั้น
ก็มันสั้นไปไง
กระสังไปส่งเลยไปกันไปส่งเลยฉันไม่ไปส่งแล้ว
เอ้า
หนีแล้ว
อะไรของมันวะ
มันต้องเขียนให้ซุมเล่าแน่ๆเลย
เอ้ยกูงงเลย
เออ
ไปง้อมันนะนี่
ไปส่งอะไรไง
ไปไปไป
เฮ้ยบอดมาทำอะไรมาซื้ออะไรจะชวนกันไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
อ่ะมีอะไรว่ามา
คือผมอยากจะขอแต่งลูกเจ้
ฮะ ยังแต่งกันไม่ได้นะลูกเพิ่งเรียนยังไม่จบเองอยู่ม .6 โอ้ยมันไม่ได้นะนี่ลูกไม่ได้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 นะคะไม่ได้ก็ได้นะคะ
เจ้ เจ้
ผีหลอก
โอ้ยแม่ ผีอะไรหนูเอง
หนูไหน
มีมี่ไงคะลูกแม่ไง
โอ้ มีมี่เหรอลูก เฮ้ยมีมี่ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ไปแต่งหน้าแต่งตาให้มันดีๆสวยๆเดี๋ยวผู้ชายรวยๆจะไม่มาจีบเอานะคะคุณลูก
ก็หนูเฝ้าลงมาหาหมู่หนูนี่
โอ้เหรอคะ ไอ้ฟอร์ด แล้วมึงยังจะกล้าแต่งกับลูกกูไหม
เนี่ยแหละครับเจ้ที่ผมอยากจะแต่งให้มันก็คือ แต่งหน้า ไม่ใช่แต่งงาน แต่งหน้าเนี่ย เวลาผมไปกับมันนะ มีแต่คนกลัว
โอ๊ย
ดูสิดูเธอทำถึงยามใจซ่อนท้ายบักบิ๊กไบไปกับเขากอดแอลอิงติงใจสลายอายสุดจนเบิดคิงมาชิมกันง่ายจริงผู้หญิงใจง่าย ขวัญใจไปก็วันนี้เธอไปกับเขาไอ้ตรงนั่งโสดเราหน่อยเหงาอยู่เสาเทียงนา บักหนาคือแม่ขับรถบิ๊กไบค์คันใหญ่มาไอ้ขับเค อานำเจ้ากลับมาบ่ทัน ขวัญใจไปก็วันนี้เธอหักอกกันจำไว้สุดใจนั้นอย่าฝันอย่าหวนคืนมา
สมัครสมาชิกใหม่วันนี้ ฟรีสูตรพร้อมเข้ากลุ่ม VIP นำเล่น แถมยังได้ลุ้นรับเสื้อทีมฟุตบอลทีมโปรดของแท้เกรดพรีเมียม เพียง 20 รางวัลเท่านั้น สามารถแอดมารับสิทธิ์ได้ที่ @vegas33a มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมแอดมากันเยอะๆนะครับ